สวัสดีค่ะทุกคนป้อนเองนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยมาเพราะช่วงนี้ยุ่งมากแต่ก็มานะ แล้วก็ไม่ได้มาแบบธรรมดาด้วยเพราะว่าวันนี้เอาข้อสอบที่มันเป็นข้อสอบจริงอะมาบอกเลย ซึ่งเป็นข้อสอบจริงที่แบบหลอกลวงอะแบบดูปิ้นป้อนดูมีพลิกแพลงอะไรอย่างเงี้ยแต่อยากจะบอกทุกคนว่ามันไม่ได้มีอะไรมากมายขนาดนั้นเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้มาดูเทคนิคกัน ดูโจทย์ค่ะคุณ เขาบอกว่า a brown and white dog อะไรไม่รู้แหละ on the chair ทุกคนรู้ไว้เลยนะ เมื่อเห็นคำว่า a แบบนี้แบบนี้แบบนี้แสดงว่าข้างหลังจะต้องเป็นกลุ่มก้อนของคำนามแน่นอนแหละแก brown and white dog จะต้องเป็นกลุ่มก้อนของคำนามค่ะคุณ แล้วมันอะไรก็ไม่รู้ on the chair ใช่ไหม on the chair คือแปลว่าบนเก้าอี้ เป็น preposition การที่จะพูดว่าบนอะไรจะใช้คำว่า on นั่นเองนะคะอ่ะแล้วยังไงต่อ ทุกคนจำไว้เลยนะ เมื่อเราเห็นคำว่า a หรือคำว่า an เมื่อไหร่ แสดงว่ากลุ่มก้อนคำนามนั้นเป็นกลุ่มก้อนของเอกพจน์ของเอกพจน์ singular นั่นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยใน choice เนี่ยอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นพหูพจน์ตัดทิ้งไปได้เลย เห็น a จะต้องเป็นเอกพจน์ ถ้าเห็น verb ที่เป็นพหูพจน์ตัดทิ้งได้เลย have sat ตัดทิ้งค่ะ have ใช้กับอะไร have ใช้กับพหูพจน์ ประธานที่เป็นพหูพจน์ you we they โอเคปะต่อไป are sitting ตัดทิ้งเพราะว่า are ใช้กับพหูพจน์เช่นกันนะคะอ่ะอันนี้เป็นเอกพจน์เหลือแค่ is sitting กับ sit แล้ว คราวนี้ต้องมาดูต่อว่าเราจะใช้ is sitting หรือ sit ดี ทุกคนจำไว้นะ เมื่อคุณเห็น verb ที่เป็น verb infinitive เพียวๆแบบนี้ เมื่อเห็น verb ที่เป็น infinitive เพียวๆแบบนี้นะคะ เราอะจะต้องมาดูต่อว่าถ้ามันเป็นเพียวๆแบบเนี้ยกลับไปดูที่คำนามหรือประธานของประโยค ว่าประธานของประโยคเป็นพหูพจน์หรือเปล่า เพราะว่าเราจะใช้ verb ที่เป็น verb เพียวแบบนี้ก็ต่อเมื่อประธานเป็นพหูพจน์ แต่ในอันเนี้ยตัดทิ้งได้เลย เพราะประธานเป็นเอกพจน์ป้อนบอกแล้วเห็น a เป็นเอกพจน์ แล้วมันมีความตอกย้ำตรงคำว่า dog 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 ไม่ได้มีการเติม s อะไรใด ๆ ดังนั้นก็ยิ่งเป็นความตอกย้ำเข้าไปอีกว่าเอกพจน์แน่อะแก งั้นตอบไปเลยแม่ is sitting เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ประโยคเต็มๆก็คือ a brown and white dog is sitting on the chair หมายความว่าหมาเนี่ยน่ารักน่ารักตัวสีขาวและสีน้ำตาลเนี่ยนะคะกำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้นั่นเอง เสริมให้นิดนึง tense เนี่ยนะคะเป็น present continuous คือเป็นการพูดถึงเหตุการณ์ที่กำลังกระทำอยู่ในขณะที่พูด For example, I'm teaching you guys English. I'm holding the iPad. I'm holding the pen, I mean the pen อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเป็นการบอกถึงเหตุการณ์ที่กำลังกระทำอยู่ในขณะที่พูด แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ตอบมาในข้อสอบที่ป้อนลงไปให้นะคะ นั่นแหละ นั่นแหละ มีคนเห็น บอกที่มาของหมาตัวนี้ด้วย โดยการที่ส่งรูปพ่อเป็นสีน้ำตาล ส่งรูปแม่เป็นสีขาวส่งมาอะไรอย่างงี้ก็เก๋ๆนะคะ อ่ะ ข้อนี้ออกแน่ๆนะจำไว้นะลูกจำไว้ออกแน่ๆออกแน่ๆ ถึงแม้ว่ามันจะดูหลอกลวงแต่ว่าเราก็จับทริคมันได้แล้วมันก็จะง่ายนะคะ เห็น a เห็น an แสดงว่าเป็นประธานที่เป็นเอกพจน์ ดังนั้น verb จะต้องผันตามมันนะจ๊ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย